มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork กันครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 4 ครับ สำหรับใครที่ pre-order หรือว่าซื้อในเวอร์ชั่นฉบับ Deluxe นะครับ ที่จะได้ของแถมมา บังเอิญว่าเข้าเกมแล้วของแถมไม่มาครับ อืม วันนี้เรามาแก้ปัญหาครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในเกมเขาก็จะแจ้งไว้นะครับว่าเวลาเรามาที่จุดเซฟนะครับ หรือว่าที่พิมพ์ดีด เราก็จะได้ของรางวัลมา แต่บังเอิญว่าเมื่อเรามาถึงแล้วของไม่มา ยังไงเนี่ยไปเห็นช่องอื่นเขาไปเห็นเพื่อนๆเขาก็มีทำไมของเราไม่มี ไม่ต้องตกอกตกใจไปครับ เพียงปัญหามันนิดเดียวจริงๆครับ สำหรับของผมเองผมใช้ PlayStation ห้า มีการดาวน์โหลดมาไม่ครบครับ ไปที่หน้าแรกครับ กด Option ครับ แล้วเลือก Manage Game Content ครับ เป็นเมนูที่สี่ เสร็จแล้วก็จะมีรายการ list ออกมาครับ อ้าว ยังดาวน์โหลดไม่ครบ ก็ดาวน์โหลดแล้วนะ ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่เขาไม่ติดตั้ง แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็เข้ามาในส่วนของ Manage Game Content ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปอีกที แค่นี้เอง อืม ไม่น่าทำอย่างนี้เลยเนาะ น่าจะโหลดอัตโนมัติเลย ซึ่งจริงๆแล้วในเกมเดี๋ยวผมไปดูเวอร์ชั่นเกมก่อนนะครับ ของแถมนี่ ก็จะบอกว่าเราซื้อมาครบหมดแล้ว แต่เราไม่ได้ดาวน์โหลดเท่านั้นเอง ตอนนี้ดาวน์โหลดก็เด้งปึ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 ้งขึ้นไปครับ โถ่เอ้ย ดีนะยังเล่นไปไม่ไกล <laughs> เล่นไปได้สักพักหนึ่งมานั่งนึกได้ อ๋อ คงโหลดไม่ครบแน่เลย ก็เรียบร้อยครับ ทุกคนก็ไปโหลดกันซะ นะครับ ขาดตกตรงไหนก็โหลดมา พอดีว่าเปิดเกมอยู่นะครับ เกมก็จะแจ้งเตือนว่า อ่า install add-on ติดตั้งส่วนเสริมเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ต้องไปที่หน้าเมนเมนูครับ Quick Game จริงๆแล้วถ้าจะทำให้ง่ายที่สุดครับ ก็อย่าเพิ่งเปิดเกมครับ แล้วก็เช็คส่วนเสริมที่เราขาดตกบกพร่องไปครับ แล้วเราก็ติดตั้ง แล้วตอนนี้ก็จะเข้าเกมให้ดูครับ อ่า มาแล้ว ของมาแล้วที่เราขาดหายไปนะครับ สิ่งที่เราตกหล่นไป อืม จริงๆ น่าจะดาวน์โหลดอัตโนมัติและติดตั้งไปเลย หรือว่าขณะที่ดาวน์โหลดอยู่ เราดันไปเล่นก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะ แต่ไม่เป็นไร อ้าว ขึ้นมาก็ถือปืนลูกซองคู่ซะงั้น ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คที่กระเป๋ากันครับ ว่ามาจริงอย่างที่บอกไหม อ้าว เรียบร้อยมาแล้วครับ กระเป๋าอีกสองรูปแบบครับ กระเป๋าทอง เพิ่มโอกาสในการตกของเงิน แล้วก็กระเป๋าสีเงิน เพิ่มโอกาสตกของลูกกระสุน แล้วก็มีชามเพิ่มเข้ามาให้เป็นที่ห้อยกระเป๋า แหมเหมือนมอดเลย ใส่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ น่าจะใส่ได้สักสาม เดี๋ยวต้องไปหาชามมาใส่เพิ่มแล้ว นี่ แก้ปัญหาแค่นี้เองครับ แต่ถ้าจะบ่นๆจริงๆแล้วเกมก็น่าจะทำให้ add-on ทุกอย่างนี่ดาวน์โหลดมาอัตโนมัติเนาะ ส่วนที่เหลือเพื่อนจะเลือกกระเป๋าแบบไหนใส่ชามแบบไหน ก็แล้วแต่เลยครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี